สวัสดีค่ะ วันนี้เราตามลุงมาดูหน้างานกันนะคะ วันนี้ก็สำหรับหน้างานบ้านลูกค้าของลุงเองเนี่ยวันนี้เนี่ยเราจะพามาดูหลังที่ปลูกอยู่ติดกันนะคะสำหรับบ้านหลังแรกนะคะ ก็จะเลือกใช้งานราวกันตกแบบอลูมิเนียมค่ะ ส่วนบ้านหลังที่ 2 ด้านในนะคะ เราก็เลือกใช้เป็นผลิตภัณฑ์ไม้สังเคราะห์ไฮบริดวูดค่ะ ค่ะแล้วก็สำหรับงานชั้นที่1นะคะก็จะมีในส่วนของราวกันตกนะคะตัวนี้เนี่ยทำมาเป็นลักษณะรูปตัว L นะคะเพื่อให้รับกับตัวบ้านมุมด้านข้างนั่นเองนะคะด้านล่างก็จะเป็นงานดีไซน์ราวกันตกนะคะแบบเดียวกับไม้จริงเลยนะคะส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะงานนะคะเป็นระแนงบังตานะคะตัวนี้เนี่ยช่วยบังในเรื่องของฝนแล้วก็เรื่องของแสงแดดได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ เราไปต่อกันชั้นบนดีกว่านะคะสำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยทางเจ้าของบ้านเองเนี่ยยังไม่ได้เข้าอยู่นะคะก็อาจจะมีฝุ่นนิดนึงนะเพราะว่าอยู่ในระหว่างการก่อสร้างค่ะ ค่ะและสำหรับในวันนี้นะคะหลายๆท่านก็คงจะได้รู้จักกับไม้ไฮบริดวูดกันมากขึ้นนะคะแน่นอนว่านะคะท่านไหนที่ได้เห็นผลิตภัณฑ์ของเราแล้วเนี่ยก็อาจจะรู้สึกได้เลยนะคะว่าทำงานใกล้เคียงกับไม้จริงได้อย่างมากเลยนะคะและที่สำคัญเนี่ยช่วยลดปัญหาเรื่องของข้อจำกัดในการใช้งานไม้ได้อย่างดีด้วยนะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ไฮบริดของเราเนี่ยนะคะมีคุณสมบัติค่ะในการทนแดดทนฝนรวมถึงกันปลวกได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะยังไงก็ลองเลือกใช้กันดูนะคะรับรองว่าจะต้องตอบโจทย์ท่านได้อย่างแน่นอนค่ะ ค่ะและถ้าหากว่าท่านใดนะคะอยากได้ไม้ไฮบริดวูดไปทำงานดีไซน์สวยๆที่เหมาะกับบ้านท่านแบบนี้นะคะอย่าลืมติดต่อที่รุ่งนะคะหรือบริษัท Solumat ของเรานะคะติดต่อเลยค่ะได้ที่เบอร์ 027266840 ค่ะแล้วก็พบกันนะคะ